สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ในเกม League of Legends อีกแล้วนะครับ วันนี้เป็นอีเวนต์ใหม่อีกแล้วนะครับ เกี่ยวกับ Arcane Season สอง อีกแล้วนะฮะ วันนี้ก็มาอยู่ในอีเวนต์ที่เพิ่งเข้ามาวันนี้เลย ชื่ออีเวนต์นะครับ Jinx Fix Everything นะครับ ชื่อไทยก็ Jinx ซ่อมแม่งทุกอย่าง กิจกรรมนี้ผมไม่รู้เลยนะ ผมเข้าเกมมานี่ผมยังไม่รู้เลยนะ มันต้องทำอะไรบ้าง เราเล่นเลยแล้วกัน อ๋อ อ๋อ นี่ขอขอเตือนไว้ก่อนนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูซีรีส์ Arcane ตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งหรือซีซั่นสองที่เพิ่งออกมาเนี่ยครับแนะนำให้ไปดูก่อนนะครับ ก่อนที่จะมาทำอีเวนต์หรือภารกิจในเกมณตอนนี้นะฮะเหตุผลที่ต้องไปดูก่อนเพราะว่ามันเนี่ยจะ spoil เนื้อเรื่องบางบางส่วนออกมานะครับทำให้เราดูซีรีส์แล้วมันจะไม่สนุกนะครับ เหมือนเรารู้ก่อนแล้วเราก็ไปดูนะครับนี่ครับเขาก็จะเขียนเตือนไว้นะครับ จากนี้จะมี spoil Act หนึ่งจะมีส่วนที่เปิดเผยเนื้อหาของ Arcane ซีซั่นสองเราแนะนำให้คุณรับชมตอนที่หนึ่งถึงสามก่อนที่คุณจะเล่นภารกิจนี้โอเค เราไปกันเลย ผมไม่ได้เปิดเสียงไว้นะครับ เพื่อง่ายต่อการตัดต่อนะเหมือนจะมาแล้ว ดูก่อนครับ ว้าว
Imagine that. Me and the one-armed wonder working together again.
มิตรภาพ แหละฉันยัง เอ่อ อะไรก็ ไม่รู้นะครับก็อ่านกันเองนะครับ
First, I gotta get her punch back.
ขี้เกียจอ่าน
Don't want to lug this arm all around. I'll set it down first.
ว้าว อ๋อ คลิกขวาเพื่อดูนะครับ อ่า คือประวัติ เมนู เออนึกภาพ อ๋อ นี่คือบทที่พูดไปเมื่อกี้ นึกภาพตามนะ ฉันกับยายหนึ่งแขนนั่นร่วมมือร่วมใจกัน แต่อย่างแรกฉันต้องเอาหมัดของเธอกลับมาก่อน ฉันไม่อยากแบกแขนที่ไปไหนมาไหนหรอกนะ ต้องวางมันลงก่อน อืม ก็ดูเหมือนว่าจะเป็นอีเวนต์เกี่ยวกับที่ถ้าใครได้ดูนะครับ ก็คือเป็นฉากที่จิงเนี่ยได้ซ่อมแขนให้เจ๊คนที่อยู่กับซิลโก้นะครับ ก็คือตอนภาคแรกเนี่ยเขาเสียแขนไปนะครับ ก็คือแขนเขาพัง จิงก็เลยมาหาแขนใหม่ให้ อือฮึไหนดูสิ อ๋อ เอียงอย่างนี้เลย แล้ว แล้วเราต้องทำอะไร คือเกมเหมือนเดิมใช่ไหม จับผิดภาพ ก็คือเดิน อ๋อ เดินได้ อุ้ยเฮียมันเดินได้อย่างนี้เลย โอ้ เป็นคนละเกมมาเลยนะครับ จังหวะนี้
Sit tight, Lefty.
อืม
Hmm, this place is filled with scrap. Might as well take a look around.
อืม เราต้องเดินหาของนะครับ เพื่อมาประกอบแขน โอเค เฮ้ย นี่แว่นตาของชื่ออะไรนะ ที่ที่วายเอาไปใส่นะครับ เหมือนเกมเกมที่ไม่ใช่ลีกเลยครับ <laughs> ตอนนี้ เกมหาของ เหมือนเกมสยองขวัญที่แบบว่าเดินหาของแล้วก็ทำอะไรไปเรื่อย อืมฮึนี่คืออะไรโอ๊ะแล้วเราต้องทำอะไรครับ อ๋อ เราต้อง อย่างนี้จะเป็นอย่างนี้ เราต้องทำให้มันเป็นสีเขียวทั้งหมดหรือเปล่า ใช่ไหม
I picked up a little something from Milo.
โอ้ ไม่ยากไม่ยาก เมื่อกี้นี้ผมเดาล้วนๆเลยนะ ผมกดแบบตึ๊ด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 มั่วๆไปเลย <laughs> นี่คืออะไรครับ เหมือนจะกดได้ที่เดียว
How many cards can fit in my hands?
นี่ก็จะเป็น โอ้ ถ้า ถ้าเราเดินดูรอบๆนี่เราจะเห็นห้องของที่จิงและวายเติบโตขึ้นมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่ซ้อมยิงปืนของจิงสมัยเด็ก มันไม่ใช่ที่ซ้อมหรอก มันเป็นเหมือนตู้เกมอะ ตรงนี้เราเดินมาแล้ว ไปขอดูอีกทีแล้วกัน เพื่อความชัวร์นะครับว่ามันมีอะไรหรือเปล่า โอ้นี่ไง
Guy gets outsmarted by a bunch of kids and still thinks he's the next Silco. Grade A delusional.
<laughs> ก็คือบทพูดนี้นะครับ พูดถึงกลุ่มของซิลโก้นะครับ ที่ตั้งแต่ซิลโก้เสียไปเนี่ย หรือว่าตายไปเนี่ย เขาก็จะทะเลาะกันเพื่อแย่งตำแหน่งของซิลโก้ อยากจะเป็นผู้นำนะครับ คนในกลุ่ม พวกริ้วล้อของซิลโก้นะครับ คนที่เคยทำงานด้วยกัน ตรงนี้หมุนได้ไหม กระดาษ ไม่ได้แฮะ อืม จริงๆผมอยากเล่นจอใหญ่นะ ผมขอปรับได้ไหม โอเค อย่างนี้ค่อยได้เรื่องหน่อย อันนี้คืออะไร
Ooh, a box of stuff.
ข้างในกล่องมีของเพียบเลย
I'm taking all of it!
<laughs> รู้ตื่นเต้นนะครับ จิงนี่เขาแบบว่าชอบทำนู่นทำนี่
Chopper! You're all bolted down.
ชอมเบอร์ อ๋อเขาเรียกช อมเบอร์เหรอตัวนี้
End of the traction.
เราต้องทำอะไรต่อครับ
Get punched! Coming soon! Now with special extendo cable reach.
สายดึงช่วยยึด ตรงนี้ก็คือตรงที่เป็นสัญลักษณ์เนี่ย น่าจะแบบว่ามีของให้มากดนะ
Coils all unwound. Better roll it up manually before taking it.
ต้องม้วนให้ดีก่อน อ๋อ เราต้องหมุน เอาอันนี้ขึ้นมา
Damned.
ติดแงก คือเราต้อง เราไม่ต้องเลื่อนลงก็ได้ เราคลิก
Damned.
ติดแงก เราต้องไปหาอะไรมาทำให้มันไม่ติดแงกหรือเปล่า <laughs> ตู้นี้ ทีโม่ ตู้ทีโม่นะครับ ที่เราเห็นในซีรีส์ตอนล่าสุดไป
<laughs> Mushroom mayhem! Wonder how rusty I am.
อ๋อ เล่นอย่างนี้เหรอ
If I said I was wasting time by playing this.
<laughs> เหมือนจะโกรธกันนะ แต่ก็นึกถึงกันอยู่ตลอด <laughs>
No one's left to beat my high score now.
เราเราเราต่อ อ๋อ แล้วเราก็เอาของมาเติมตรงนี้ เราขาดอีกสองชิ้นอะ นี่คืออะไรวะ ตรงนี้เราต้องไปหามา ก็คืออยู่ในตู้นั้น เราต้อง อันนี้ก็คืออันนี้หรือเปล่า อันนี้เป็นปืน
Bang.
เราจะเอาออกมายังไงวะ อ๋อ ถ้ามีเสียงคืดคืด
And uh, we're going nowhere. Perfect. Just gonna yank you right out.
ถ้ามีเสียง กึกกึกก็คือเหมือน ต้องรีบดึง ต้อง ต้องรีบผ่อน เพราะว่าถ้ามันตึงไปมันก็จะติด เข้าใจละ มันก็ไม่ได้ยากนี่ <laughs> แล้วอันนี้ล่ะ
Come on, chumps, we're gonna go for a ride.
อ๋อ เราดัน ดัน อ๋อ เราดันผิดฝั่ง มันต้องดันตามทาง โอเค เราก็ดัน ลบพวกนี้ เอ๊ะ
Hold your fire! We're getting Chum Chum out of here!
อ๋อ มันดันอย่างนี้ไม่ได้ มันต้อง มันจะไปสุดทาง ก็คือมันไม่สามารถดันมาตรงกลาง อยู่ระหว่างกลางได้ มันจะดันฟืบแล้วก็ไปสุดตรงนี้
Don't give up now, Chumpsy.
โอเค มันก็ไม่ยากหรอก
We're almost there.
แล้วก็ ฮึด
<laughs> Come on, Chump Wump, let's take you to your new home.
<laughs> พาไปอยู่บ้านใหม่นะฮะ เดินนี้เข้าไป
<sighs> Now for the fun part.
ได้เวลาสนุกแล้ว
A peace offering for Sevika.
โอ้ จริงนี่ทำงานไวนะครับเนี่ย
Used for punching. <laughs> Perfect. Beautiful.
อุ้ย เหมือนในซีรีส์เลยครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูซีรีส์ รบกวนไปดูด้วยครับ ฉากนี้
Oh,
เท่มาก
that was
คุณได้มาถึงจุดจบของแอคหนึ่งแล้ว
weird.
และช่วยสร้างรางวัลให้กับบัญชีในช้าคุณสามารถสำรวจพื้นที่นี้ต่อไปหรือไปต่อเพื่อดูว่ามีอะไรรอคุณอยู่
Oh well.
อุ้ย อันนี้นวมของวาย เชี่ย เท่มาก เชี่ยมัน ถ้าเราเดินดูเนี่ย อาจจะเจอ Easter egg อะไรเล็กๆน้อยๆนะ เฮ้ย ข้างนอก ข้างนอกออกไปได้ปะ ออกไม่ได้ครับ ถ้าเราออกไปนี่เราน่าจะออกไปเดินเมืองซอนได้เลยนะ นี่ก็ เหมือนจะไม่มีอะไรแล้วนะ มันจะมีแค่นี้ อันนี้ใครครับเนี่ย แคสซิโอเปียหรือเปล่า หรือว่านาคีคำแก้ว ไม่มีอะไรแล้วแหละ ผมว่า หมดละ หมดละ ผมว่า เราออกไปดูดีกว่าว่าเราได้อะไร คุณได้ใจคุณต้องการออกตรงนี้เขาน่าทั้งหมดจะหายไป แต่เราเล่นหมดแล้วไง รางวัล อ๋อ แล้วเราก็ต้องรอ Act สองครับ ใช่ เรารอ Act สอง Act สาม skin ซิงก็คือแจกฟรีเหรอครับ โอเค นี่เขาบอกกันเลย วันที่ สิบเก้าทับสิบเอ็ด ก็คือวันเสาร์นี้ ก็รอติดตาม Act สอง เรามาเล่นเกมนี้กัน Into the Arcane ของ ที เอฟ ที เข้าหรือยัง อ๋อ มี spoil set ก็คือแชมเปี้ยน ไม่ใช่แชมเปี้ยน เขาเรียก unit อุ้ย คืออะไร ขออนุญาตดูนะครับ อูเพลงดีครับ ขออนุญาตปรับปรับภาพให้ชัดก่อนนะครับ โอเค
You ripped out all my parts.
ว้าว เป็นตัวชิบีนะครับ โอ้ โว้ เชี่ยทำไม Riot Riot เขาเก่งมากเลยทำเรื่องอะไรแบบเนี้ย
I hope you know we had everything. I want you to hurt like you hurt me today. I want you to lose like I lose when I play. What could have been?
Into the Arcane ที เอฟ ที อย่าบอกนะว่า ตัวละครจริง ที่ไม่ใช่ชิบิ แต่มาเดินอยู่ใน ที เอฟ ที ก็คือ นี่นะฮะ ขออนุญาตใช้ ใช้คลิปของช่อง Skin Spotlight นะครับ ก็ใครอยากดูเต็มก็สามารถไปติดตามดูช่องนี้ได้ ว้าว ฟินิช อุ้ยจริงด้วย เป็นตัวละครจริง ตัวละครจริงๆที่ไม่ใช่แบบว่า ไม่ใช่ตัวชิบิอ่ะ ปกติ ที เอฟ ที จะเป็นตัวชิบินะ พวก พวกตัวละคร ที่เราเอามาเดินอ่ะ เขาเรียก นักวางแผน เออ นักวางแผน อุ้ย สเกลเท่าตัวนี้เลย สเกลเท่าตัวละครใน ในนี้เลย ในสามทางเลย นี่ก็เป็นการอัปเดต อะไรเล็กๆน้อยๆที่เพิ่มเข้ามานะครับ เกี่ยวกับธีม Arcane ย้ำอีกครั้งนะครับ ใครที่ยังไม่เคยดูก็ไปหาดูซะ แต่ผมเชื่อว่าถ้าใครดูมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ย ก็คงจะดูกันมาหมดแล้วแหละ แล้วก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะ เออ ส่วนใครที่มี fact อะไรเกี่ยวกับเกม ส่วนในส่วนเกมของเกม เอ่อ ของอีเวนต์ตัวนี้นะฮะ อันเนี้ย อันเนี้ย ก็ สามารถเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับว่าผมพลาดอะไรตรงไหนไป ก็แค่นี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ วันนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ